สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวราชบุรีนะคะ2วัน1คืนนี่แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราจะแวะเที่ยวกันด้วย อันนี้คนขับรถนะคะ ไปเที่ยวกัน เที่ยว
ร้านอะไรครับ
<laughs> ร้านชะตาธรรมชาตินะคะตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองจะพาไปดูวิวนะคะ
ได้
นี่ตอนนี้นะคะเราก็กินที่ร้านชะตาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่ราชบุรีแล้วนะคะเราจะไปที่วัด
อะไรเดี๋ยวค่อยตามมาชมกันนะคะ
<laughs>
เห็นไหมกล้องเป็น
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดขนอนหนังใหญ่นะคะนี่
ตอนแรกอาจจะยกเลิกแผนที่มาดูแล้วนะครับแต่ว่าก็คือว่าตอนนี้เขามีมาถ่ายทำอะไรกันนะครับเขาก็เลยยังไม่แสดงครับเรา
ถ้ามีการแสดงเนี่ยจะให้ดูการแสดงนะคะ
ไม่หยุดหย่อนพอรำร้อนอ่อนแสงสุรีสี ก็บรรลุถึงสะโบกขรณี ประกอบมีโกมุตบุษบัน สารพัดสัตบง
ค่ะตอนนี้ก็ดูจบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับไม่ค่อย
<laughs>
จบไวมาก
เล่นประมาณ20นาทีมั้งก็จบแล้วแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เขามีแบบว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ด้วยนะถ้าเราสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ นี่พิพิธภัณฑ์จะอยู่ในนี้ถ้าใครอยากไปดูนะ ไปดูได้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำน้ำนะครับหรือว่า Water Cave นะฮะ
<laughs>
ไปครับ มีอะไรเป็นบ้างครับจะมีถ้ำจะมีน้ำจะมีน้ำอยู่ในถ้ำหรือว่าถ้ำอยู่ในน้ำก็ต้องไปดูนะครับ
นี่ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากถ้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะในถ้ำก็แบบว่า ค่อนข้างจะอากาศถ่ายเทไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะแต่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะก็ถ้าใครอยากจะมากราบไหว้นะคะก็เชิญได้ที่วัดถ้ำน้ำ
อากาศ ครับผมนะครับแต่ต่อไปครับเราจะไปรับประทานอาหารนะครับในร้านอาหารขึ้นชื่อครับคือครัวลุงลงครับวันนี้เราจะได้เจอลุงลงอย่างที่เราตั้งใจจะไปเจอหรือเปล่าครับต้องคอยชม
ต่อไปไปไหน
ครับตอนนี้เรามาถึงร้านครัวลุงลงแล้วครับ ลุงลงอยู่ครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ไหนไม่รู้ครับเมื่อกี้เขาถ่ายรูปอยู่อ๋ออยู่ตรงนู้นครับตรงนู้นครับตรงนู้นครับ
อยู่ตรงนู้นเหรอครับอ๋ออยู่ทางนั้นนะครับ
เหมือนจะถ่ายรายการอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับเราได้เมนูอาหารมาแล้วครับ นี่ครับเมนูก็ หมูเริ่มต้น ก็มีราคาแต่60 บาทนะครับ
เป็นส้มตำ
เป็น ส้มตำนะครับแล้วนะครับก็คือใช้เวลารอ ไม่นานเลยนะครับประมาณ10 นาทีเราก็ได้ของแล้วนะครับจะเป็น
นี่อันนี้ก็จะเป็น
ครับ หมึกไข่เค็มครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็ โป๊แตกรวมมิตรนะคะ
ครับสองอย่างนี่ครับรวมกัน400 บาท
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยครับผม
อร่อยจนหยดสุดท้ายเลยค่ะโอ้โหแทบไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะ
เข้มข้นครับ ในส่วนแรกของเรานะครับอยากจะ present มากเลยก็คือ
เข้ามาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำออนเซ็น น้องน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลจ้า โอ้ยล้างแรงอยู่นะ
อ๋อน้องน้ำไหลอยู่นี่แล้วก็เป็นวิวภูเขานะคะจริงๆตรงเนี้ยวิวไม่ค่อยสวยเลยต้นไม้บัง
เสียมาก
ในส่วนของห้องพักนะคะนี่ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบสไตล์ มินิมอลนะคะมีชุดนอนให้ด้วย
เดี๋ยวดูวิวข้างนอกครับโอ้ย ตรงนี้มาถ่ายรูปนี่จ้ะเสาดำละ หมูกระทะครับ คนเดียวไม่อิ่ม
Good morning ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้าแล้วนะคะโหดูแดด แดดแรงมาก ทางรีสอร์ทก็เตรียมข้าวเช้าให้กับพวกเราแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง Let's go หลังจากที่เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวไปที่
ตลาดโอ๊ะป่อย
ไปเป็นตลาดชาวบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นกันเลยดีกว่าไปเลย ถึงแล้วจ้าตลาดโอ๊ะปอย นี่ไงแค่เรามาถึงก็โอเคแล้วตลาดปิดจ้า ไม่มีกำหนดว่าเปิดตอนไหนนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ
แล้วเราจะไปไหนกันดีล่ะทีนี้
ไปเราก็ไปหาที่เที่ยวกันต่อ
หาที่เที่ยว
ไปเลยจ้ะเปลี่ยนแผนนะคะมาที่
ที่ไหนดี บ้านหอมเทียนนะครับผมก็ได้ซื้อ่
ใช
บัตรกันเรียบร้อยแล้วนะครับบัตรก็คือ เข้า50 บาทต่อคนนะครับแถมส่วนลดซื้อของด้านใน10 บาท
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
นี่ครับ ไปแล้ว
เดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ ดูเหงื่อ
มันเป็นทางชันนะครับ ก็จะเหนื่อยนิดหนึ่งสำหรับคนไม่ชอบออกกำลังกาย
โอ้เสียงไม่ไหวแล้ว
เจอกันทริปหน้าครับ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บาย